สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธนู มาดูกันซิว่าไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับท่านประจำสัปดาห์นี้บ้างเอ่ย มาดูกันซิไพ่ตัวตนของชาวราศีธนูคือ อัศวินไม้เท้า คุณกำลังเร่งผลักดันกิจการงานของคุณให้เจริญก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว คุณมี passion กับงานมากชาวธนูช่วงนี้ สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ อัศวินถือถ้วย ว้าว อัศวินถือถ้วยผู้นี้กำลังจะหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้คุณ หยิบยื่นน้ำใจไมตรีมาให้คุณ หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะมี หนุ่มๆมาหยิบยื่นความ รักให้คุณแบบช้าๆ แต่ ได้พลาเล่มงาม โอเค สิ่งที่คุณคาดหวัง หนึ่งเหรียญ คุณคาดหวัง ที่จะ มีโชคลาภ มีโชคลาภลอย หรือคาดหวังที่จะ กู้ยืมเงิน ธนาคาร หรือแม้แต่ คาดหวังที่จะได้เงินคืนภาษี เงินตกเบิก หรือแม้แต่ บางคนก็คาดหวังที่จะได้รับมรดกตกทอดอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เช่นกัน ส่วน สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณมานานมากแล้ว The Hangman ชาวธนูคุณอาจจะมี อาการ ปวดเมื่อย เข่าข้อ สะโพกเอว หรือแม้แต่คุณต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือสถานการณ์ที่ต้องรอคอย เวลาที่เหมาะสมเกี่ยวกับการดำเนินการใดๆก็ตามแต่ที่คุณต้องการทำอยู่ แต่คุณยังไม่สามารถทำได้ คุณยังต้องรอคอยจังหวะเวลาที่มันเหมาะสม หรือแม้แต่คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันทำให้คุณ รู้สึกอึดอัด แต่คุณก็ต้องจำยอมที่จะอยู่ในสภาพแบบนั้นก็เป็นได้เช่นกัน ส่วนไพ่สิ่งที่ เอ่อ อะไรนะ สิ่งที่เกิดขึ้นมาไม่นานนี้ The Lover ชีวิตของคุณรู้สึกเหมือนจะมีทางเลือกสองทาง คือมีมากกว่าหนึ่งทางนะทั้ง ความดีและความเลวที่คุณต้องเลือกหรือแม้แต่ เอ่อ การที่จะเลือกเดินเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความรัก หรือการเงิน แต่คุณเป็นคนที่ ฉลาด คุณต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตของคุณได้อยู่แล้ว ส่วนไพ่ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือหกถ้วย คุณจะมีโอกาสได้เจอเจอ เพื่อนเก่าสมัย สมัยประถมมัธยม หรือคุณจะ ได้พบเจอแฟนเก่า คนรักเก่า หรือแม้แต่ มีการง้อขอคืนดีกัน กับคนรัก เก่าที่ทะเลาะกันหรืออะไรก็ตามแต่เนาะไม่ไม่ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นแค่คนรักแม้กระทั่ง เพื่อนเก่าๆที่คุณ ห่างหายกันไปไม่ได้คุยกันอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีการกลับมาคุยกัน หรือตัวคุณอาจจะ มีโอกาสคิดย้อนไปในอดีต สมัยที่คุณ เอ่อเป็นวัยรุ่นอะไรแบบนี้คิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่มันทำให้คุณมีความสุขก็เป็นได้เช่นกัน หรือถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยนะหกถ้วยเนี่ยเอ่อเท่าที่ฟังฟังดูหลายคนก็บอกว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอเจอคนรักเก่า ที่มาจากอดีตชาตินู่นเลยนะถ้าใครเชื่อเรื่องนี้เนาะชาวธนู หกถ้วยเนี่ย เพราะมันเด่นเรื่องความรักนะหกถ้วย อาจจะได้เจอเจอบุพเพสันนิวาสที่ตามมาจากอดีตชาติเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่า จะตามมาอยู่เป็นคู่กันหรือจะตามมาเพื่อ มาสะสางเรื่องอะไรที่มันค้างคาใจกันอยู่อันนี้ก็ไม่ทราบได้ โอเคค่ะ ไพ่สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขก็คือ ราชาเหรียญ คุณต้องการมีความมั่นคงในเรื่องการงานและการเงินแต่ส่วนใหญ่นี่จะเน้นไปเรื่องการเงินเลย หรือบางท่านเนี่ยที่ชาวธนูที่เป็นระดับผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ เอ่อ อยากแก้ไขตรงที่อยากจะไปพูดคุยปรึกษากับเจ้าของบริษัทนู่นนี่นั่นแต่ยังไม่ได้มีโอกาสเจอเจอกันก็เป็นไปได้ หรือแม้แต่นายธนาคารเจ้าของตลาดเจ้าของโรงงาน ไพ่คำแนะนำบอกคุณว่าอย่าใจร้อน อัศวินดาบ อย่าใจร้อน ตัดสินปัญหา อย่าใจร้อนเข้าไปแก้ไขปัญหา เพราะความใจร้อนอาจจะทำให้คุณกลายเป็นคนโง่เขลา สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจก็คือ อ้าว ขึ้นมาเหมือนชาวราศีพิจิกเลยเนาะ <laughs> ตำแหน่งเดียวกันเลย ชาวธนู เออ ราชาถ้วย คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณช่วงนี้มันไม่มั่นคงเอาซะเลย ทั้งการงานการเงินและความรัก ส่วนไพ่ใบสรุปเป็นไพ่ที่ดี ไพ่ไฮโรพันธ์ ไพ่พระสังฆราช หมายถึงว่าชีวิตของคุณมันช่วงนี้มันจะเรื่อยๆเรียบๆนะ ประจำสัปดาห์นี้ มันไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลหรอก เพราะทุกอย่างอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะจัดสรรและดูแลให้ให้คุณเอง อืม ส่วนคุณก็ไม่ต้องวิตกกังวลอะไร ถ้าใครที่มีปัญหาอยู่ก็จะมีผู้ช่วยให้คำแนะนำคำปรึกษา หาทางออกให้กับคุณ คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยอุบัติเหตุใดๆ ไม่มีปัญหาอะไร ให้ต้องวิตกกังวลเนาะ โอเคค่ะ ขอจบคำทำนายแค่นี้นะ ชาวธนูประจำสัปดาห์นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย